สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พิงกี้อยู่ที่บ้านที่สวยอีกหลังหนึ่งนะคะ อยู่ใกล้หาดจอมเทียนเพียงแค่ เจ็ดร้อย เมตรเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านกันนะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ บ้านหลังนี้นะ มีสี่ห้องนอนนะคะ พักได้ สิบสอง ท่าน เสิร์ฟได้ถึง สิบห้า ท่านนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่ บ้านมีคาราโอเกะ มีโต๊ะพูลนะคะ เป็นสไตล์ loft เนาะ เป็นบ้านที่รีวิวดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้จะพาชมบรรยากาศบ้านนะคะ โอเคนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นสระว่ายน้ำ มีจากุชี่ด้วยนะคะ ลูกค้าสระว่ายน้ำน่าเล่นมากๆเลยนะคะ สระใหญ่นะคะ ประมาณ ห้าคูณเจ็ด เมตรนะคะ แล้วตอนกลางคืนก็จะมีไฟสลับสีคือสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้อยู่จอมเทียนใกล้หาดจอมเทียนเพียง เจ็ดร้อย เมตรเองนะคะ นี่รอบๆก็ปาร์ตี้ริมสระได้เลยนะ มีเตียงอาบแดดนะคะ มีมีที่นั่งนะคะ มีที่นั่งริมสระตรงนี้นะคะ ที่นั่งพื้นที่เยอะมากๆนะคะ ตรงนี้เป็นขั้นบันไดเด็กเล่นได้นะคะ ไม่ลึกนะคะ แล้วก็เป็น slope ลงมานะคะ อ่า บริเวณบ้านร่มรื่นมากๆเลยนะคะ โปร่งโล่งสบายที่สำคัญบ้านเขาสะอาดมากๆ แล้วก็ยังใหม่มากๆเลยนะคะ พิงกี้ชอบมากๆนะคะ เป็นบ้านที่สวยมากๆอีกหลังหนึ่งนะคะ มีห่วงยางให้เนาะ มีห่วงยางให้นะคะ เดี๋ยวพิงกี้เอาห่วงยางมาวาง นะคะ แล้วก็มีโซนครัว outdoor นะคะ นี่มีเตากงเตาแก๊ส อุปกรณ์ครัวครบครัน จานชามมีให้ เยอะมากเลยนะคะ นี่เป็นบ้านที่แบบ มีให้พร้อมมากเลยจริงๆเนาะ ห่วงยงห่วงยางเราก็มีนะ เดี๋ยวพิงกี้หอบหอบไป ให้แอดมินถ่ายรูปดีกว่านะคะ นี่เดี๋ยวเราเอาห่วงยางไปลงน้ำจะได้สวยๆเนาะ นี่ มีห่วงยางให้ด้วยคุณขา น่ารักนะคะ ห่วงยางน่ารัก มีน้องเป็ด นะคะ นี่ อุ้ยน่ารัก เอาไว้ถ่ายเซลฟี่นะคะ ลูกค้า สวัสดีทั้งเจ็ดท่าน มิงกี้อยู่ที่บ้านนะคะ จอมเทียนคาเฟ่นะคะ เป็น เป็นสไตล์ loft คาเฟ่นะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้บ้านนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในบ้านกันนะคะ ข้างในข้างนอกว่าสวยแล้ว ข้างในนี่จะว้าวกว่านะคะ ดูนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ นี่ตรงนี้เป็นมุมนะคะ มุมอ่าโต๊ะพูลนะคะสำหรับหนุ่มๆที่ชอบแทงพูลนะคะ นี่มีตู้เย็นให้ด้วยนะคะ ตกแต่งสไตล์ loft สวยมากๆเลยนะคะ สวัสดีทั้งสิบท่านนะคะ ตรงนี้จะมุมสระว่ายน้ำนะคะ จะมองเห็นสระว่ายน้ำนะคะ นี่แต่ละมุมเชลฟี่สวยสวยมากๆเลยนะคะ คือแบบ พิงกี้อยากให้มาเห็นเองนะคะ ว่าบ้านเขา โอเคมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ นี่มีห้องน้ำ อ่า ตรงห้องนั่งเล่นมีไดร์เป่าผมนะคะ สบู่แชมพู shower นะคะ เป็นบ้านที่ ชอบมากๆอีกหลังหนึ่งนะคะ นี่ ตกแต่งสวยมากๆเลยลูกค้า นะคะ โต๊ะพูล พร้อมลูกนะคะ มีที่นั่งเคาน์เตอร์บาร์ด้วยนะ คือเป็น เป็นบ้านที่แบบ สวยมากๆนะ มีซิงค์ล้างมือ แก้วน้ำมีให้เยอะมาก นะคะ อันนี้แค่โซนแรกแล้วนะคะ มันมีโซนแบบ เข้าไปอีกอ่ะ นี่ มีมุมถ่ายรูปเยอะมากลูกค้าขา นะคะ แล้วก็ห้องน้ำตรงนี้ก็มีอีกนะคะ นี่ เข้ามาอีกก็จะเป็นโถงคาราโอเกะนะคะ มีครัวทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกด้วยนะคะ มีที่นั่งเยอะมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นมุมคาราโอเกะสวัสดีทั้งสิบท่านนะคะ พิงกี้พาชมบ้านนะคะ จอมเทียนคาเฟ่บ้านสวยมากๆเลยนะคะ ที่นงที่นั่งเขาเยอะมากๆนะคะ ที่สำคัญมีคาราโอเกะด้วยนะคะ ลำโพงใหญ่บึ้มเลยนะคะ ตรงนี้ทีวงทีวีก็ใหญ่นะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังนะคะ เป็นแอร์ทั้งหลังเลยนะคะ แอร์ติดผนังเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องนอนกันนะคะ ห้องมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นโถงห้องด้านนั่งเล่นข้างใน นี่ อันนี้ห้องนอนแรกนะคะ พร้อมผ้าเช็ดตัวครบเลยนะคะ นี่ห้องน่ารักมากนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ ผ้าเช็ดตัวก็มีให้ ผ้าปงผ้าปูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่แล้วก็ อีกห้องหนึ่งนะคะ ตกแต่งสวยมากๆเลย เป็นห้องแอร์นะคะ นี่ ก็ส่วนห้องนอนอีกห้องก็จะอยู่ฝั่ง นี่นะคะ เตียงใหญ่นะคะ ถ้าสมมติคนกลืนเราก็มีที่นอนเสริมให้นะคะ เป็นห้องแอร์แล้วก็มีทีวีให้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ลูกค้า ห้องนี้มีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ เป็นบ้านที่สวยมากๆอีกหลังหนึ่งนะคะ ด้านหลังบ้านจะเป็นสนามเทนนิสด้วยนะคะ นี่ บ้านสวยนะคะ นี่ มุมนี้มุมคาราโอเกะนะคะ แล้วก็ห้องนอนหนึ่งจะ อยู่ข้างห้องคาราโอเกะนะคะ เดี๋ยวพิงกี้หาที่เปิดไฟก่อนเนาะ เปิดไฟตรงไหนวะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ที่นอนได้เยอะมากนะคะ แป๊บนึงนะคะ อ่า เปิดไฟตรงนี้ นะคะ ก็จะมีเตียงสองเตียงติดกันนอนได้สี่ท่านเลยนะคะ ห้องนี้ แป๊บนึงนะคะ โอเค เตียงสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ ห้องนี้ก็จะนอนได้สี่ท่านเนาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ นี่มีทีวีให้นะคะ ตกแต่งสวยงามนะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ แอร์ทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า ใครที่แบบว่ามาเสริมเนี่ยเขาก็มีที่นอนมีฟูกปูให้นะคะ มีมีเป็นบ้านที่มีครบทุกอย่างจริงๆเลยนะคะ มีแบบว่าแบ่งเป็นสัดส่วนดีมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีทั้งครัวข้างนอกครัวข้างในนะคะ ตู้เย็นมีให้เยอะมากนะคะ ห้องนอนสะอาดสะอ้านห้องน้ำก็เยอะเนาะ มุมของที่นั่งก็เยอะมากเลยนะคะ ที่สำคัญมีโต๊ะพูลคาราโอเกะนะคะสระว่ายน้ำก็ดีงามมากๆนะคะ มุมถ่ายรูปก็เยอะนะคะ สระว่ายน้ำก็ใหญ่น่าเล่นที่สำคัญทำเลดีอยู่ใกล้หาดจอมเทียนนะคะ ถ้าใครกำลังหาบ้านอยู่นะคะ หลังนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ สามารถทักไลน์มาสอบถามบ้านว่างได้นะคะ โอเค เดี๋ยวพิงกี้ขอ จบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ บ้านจอมเทียนคาเฟ่นะคะ บ้านสี่ห้องนอนใกล้หาดจอมเทียนค่ะ คุณนาตาลีเดี๋ยวพิงกี้แปะลิงก์ให้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงขอจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหลังอื่นต่อนะคะ สวัสดีค่ะ